ไม่พูดอะไรเยอะรอยสิวตรงนี้นะ โชะ อีกที เนี่ยเข้าใจยัง tap เดียวคือสิวยอมแพ้อะทนมากไม่มีหลุด เป็นสิวอะห้ามแต่งหน้าใครก็รู้ คนเป็นสิวหยุดก่อนเลื่อนผ่านคลิปนี้นะแล้วก็จะเสียใจ เพราะนี่คือคุชชั่นลดสิวของดรพงษ์ที่เราสามารถแต่งหน้าเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดเลย ช่วยเรื่องสิวแถมไม่ทำให้อุดตันเพิ่ม อันเนี้ยคือใช้จริงนะคะ ตลับเก่าเยินมากทุกครั้งที่เป็นสิวอะคือต้องหยิบตัวนี้มาทั้งหมด 5 เฉดสีเลยเหมาะกับผิวคนไทยผิวแทนก็ใช้ได้ แหวนใช้เป็นเบอร์ 04 เข้มสุดนะคะ ไม่พูดอะไรเยอะรอยสิวตรงนี้นะ โชะ อีกที เนี่ยเข้าใจยัง tap เดียวคือสิวยอมแพ้อะเห็นปกปิดอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกกับผิวจริงอะมันไม่ได้หนานะ บางเบาสบายแนบไปกับผิว เทียบครึ่งหน้าให้ดูแกมันกริบมากดูไม่ออกเลยอะว่ามีสิวอยู่ตรงเนี้ย test น้ำแบบฉ่ำๆเลยอะอันเนี้ยทนมากไม่มีหลุด